โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ วันนี้เป็นคิวของ เรียกว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากค่าย Yamaha นี่เลย ค่าย Yamaha ตอนนี้เนี่ยลงมาเล่นรถเล็ก จับรถเล็กทีไรถือว่าเป็นฮือฮาตลอด นี่เลยครับ ดูทรงของเขาซะก่อนนะครับ ออกแนว tracker ลุยลุย แต่แอบแฝงไปด้วยความน่ารัก แล้วก็ผสมความเท่ไปในตัว นี่ เราจอดกันให้เห็นชัดๆ ดูกันให้เห็นเปรียบเทียบกันชัดๆเลยอ่ะพี่เอิร์ธขับไอ้ขยับไอ้ CT ไปต่อ PG1 หน่อยสิ ให้เห็นกันชัดๆเลย นะครับคันนี้นะครับเป็น Yamaha PG1 รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่เรียกว่าปลุก ชีพเจ้า PG1 กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เท่ๆแบบนี้ ก็เป็นรถคลาสเล็กแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีรวมไปถึงเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ นี่จอดเทียบกันเลย ระหว่าง CT 125 จากค่าย Honda นี่ครับ แล้วก็ PG1 นี่ ดูด้านนี้เต็มๆหน่อย ดูด้านนี้เต็มๆเลยฟึบ นี่ ให้เห็นกันชัดๆ หน้าของเขาทั้งสองคัน ใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับค่าย Honda นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ CT 125 เนี่ยนะ ความโดดเด่นของเขาอยู่ที่ตัวท่อที่เขา ทำหนีหลบน้ำในความหมายก็คือเจ้า CT 125 สามารถที่จะลุยน้ำได้เลย ในขณะที่ PG1 เนี่ยยังเป็นท่อลักษณะเดิมอยู่แต่เชิดปลายขึ้นนิดหน่อย นะครับ โช้คหลังคล้ายกัน โช้คหน้ามียางกันฝุ่นเหมือนกันตามสไตล์ของรถ tracker แต่สิ่งสำคัญที่ Yamaha ต้องบอกเลยอวยหน่อยอวยหน่อย ผมเป็นแฟน Honda นะ ผมเป็นสาวก Honda แต่ขอโทษ เรื่องนี้ Honda แพ้ครับ Yamaha ให้ยางหนาแล้วก็ยางที่มีขนาดฐานกว้าง และมันเหมาะกับการ tracker จริงๆ และผมไปลองขี่มาแล้ว โอ้ฟินกว่า นี่เลย ในขณะที่ CT 125 ให้ยางธรรมดามา ถ้าอยากออกแนว tracker ในลุย ต้องไปเปลี่ยนเอาเอง ดู นี่ครับล้อของเขาหนานี่ล้อเดิมนะมาจากโรงงาน นี่ครับล้อหนามันเลยแต่ขี่บนถนนเรียกว่า ทางดำเนี่ยนะครับทางปูนเนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราใช้ยางหนาม ท่านั่งและท่าขับท่านั่งและสมรรถนะการขับขี่รู้สึก feel ดีมาก นี่ฮะ PG1 โอเคอะ สำหรับ PG1 คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha นะครับของแต่งก็จะทยอยออกมากันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งชุดไฟหน้าชุด การ์ดไฟเลี้ยวชิวน่งชิวหน้าอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของช่วงล่าง แต่ตอนนี้ก่อนเลย นะครับ Touring Edition เราจัดให้ตามคำร้องนะครับลูกค้ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางแล้วก็ใช้ปี๊บอลูมิเนียมโจทย์มาก็คือต้องติดปี๊บอลูมิเนียมนั่นเองซึ่งปี๊บอลูมิเนียมเนี่ยมันมีน้ำหนักในตัวมันเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นที่ต้องหา rack จัดทำ rack ที่เป็น rack เราเรียกว่า Heavy Duty ให้กับเจ้า PG1 คันนี้ จัดทำโดย Panther ครับเรียบร้อย อบสี Powder Coat อย่างดีนี่ฮะ นี่เลย นะครับเป็น rack Heavy Duty แบบ 2 ชั้นนะครับมีตัวค้ำ rack มาให้ในตัวซึ่งสามารถที่จะรองรับน้ำหนักแล้วก็แบกน้ำหนักได้ 30 ถึง 40 กิโลเลยทีเดียว ปี๊บที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นปี๊บ 45 ลิตร นะครับ Panther 45 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยครับ นี่เลยดูมิติของเขาหน่อย แน่นอนครับว่าติดปี๊บแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เกินแฮนด์ นะครับเพราะว่าแฮนด์ของเจ้า PG1 เขากว้างอยู่แล้ว นะครับไม่เกินแฮนด์แน่นอน พี่เอิร์ธ ดูปี๊บหน่อยดูปี๊บด้านในของเขาหน่อยนะครับตัวปี๊บด้านในนะครับกดล็อก ไขกุญแจก่อนนะครับกุญแจอยู่ด้านใน การตกนี่ก็ตกอันนี้การตกเดิมนะต้องถอดออกนะครับ วางไว้ก่อน นะครับไขกุญแจปลดล็อกนะครับดูด้านในนิดนึง ตัวปี๊บเนี่ยใน body ของเขาจะให้ inner มาด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็สายรัดกันกระแทกให้มาด้วย ตัว inner สามารถที่จะถอดดึงออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับส่วนฝานะครับก็จะมี inner ให้เช่นกันแล้ว inner สามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดแบบนี้ได้เลย นี่ครับ มุมทุกมุม Panther อุดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดผิวด้วยอลูมิเนียมแท้ๆนะครับให้เรียบร้อยกันน้ำ 100% นะครับใส่วางเข้าไปปึ๊บ ใส่ให้เข้าล็อกเข้าร่องของเขา แบบนี้ครับ แล้วก็ที่ฝาเนี่ย inner ก็จะให้เป็น pocket ใส่ของกระจุกกระจิกได้ด้วยนะครับ ปิดฝาครับ ล็อก ดึงสลักลง ล็อกกล่องทุกครั้งล็อกฝานะครับ เวลาที่เราจะถอดกล่องออกถอดปี๊บออกจากตัวรถนะครับ เราต้องใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ ไขกุญแจครับ กดล็อกครับ กดสลัก safety ตรงนี้ นี่ฮะสลัก safety แล้วเก็บสลักก่อน นี่ครับ หลักการทำงานของเขานะครับ ชุดสลักตัวนี้มันมีเหล็กอยู่เพื่อจะมาเกี่ยวตะขอที่ถาดแบบนี้ นะครับ เราเพียงแค่ทำให้เขาหลบออกมาจากตัวล็อกแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วจับตัวปี๊บให้มั่นคง ดึงถอยหลังตรงๆ แบบนี้เรียบร้อย ถาดล็อก Panther นะครับ จะให้เป็นไซส์ H มาสำหรับ 45 ลิตรนะครับ ยึดอยู่บนตัวขา rack นะครับ เรียบร้อยแบบนี้เลย นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่า rack ชุดนี้เราทำขึ้นมาให้พิเศษ รับน้ำหนักได้ 30-40 กิโลเลยทีเดียวนะครับอบสีพาวเดอร์โค้ทให้อย่างดีนะครับ เวลาที่เราจะใส่ปี๊บกลับ ให้ตัวสลัก สไลด์เนี่ยนะครับที่ถาดเข้าเดือยหมุน ครบพร้อมกัน ดูด้านล่างครับพี่เอิร์ธ ชึบ นี่ฮะเข้าเดือยพร้อมกัน4เดือยนะครับปึ๊บ ส่งปี๊บเข้า
หนึ่ง
ดึงสลัก safety ลงมานะครับ เพื่อที่จะมาเกี่ยวกับถาด แล้วดึงถาดกลับ นะครับ แล้วก็หมุนล็อกปึ๊บ อย่างที่ย้ำทุกครั้งนะครับว่าชุดล็อกที่ถาดของตัวปี๊บเนี่ยต้องล็อกตลอดเวลากันมันดีดตัวนั้นเพื่อนนะนี่ฮะ ชึบ ผมสูง165นะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็80กว่า นะครับ เมื่อไซส์อย่างผมขึ้นไปนั่งใน PG1 รูปร่างจะออกเป็นยังไงดูนิดนึง ชอบ feel นี้ feel มันได้ นี่ ชึบ feel มันได้ feel มันได้ ประมาณนี้เลย เหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งเลย คนซ้อนสามารถนั่งซ้อนและพิงได้เลย ประมาณหนึ่งนะครับท่วงท่าในการขับขี่ก็ถือว่าเหมาะมากนี่ฮะ โดนแน่นอน PG1 Touring Edition สนนราคาชุดนี้นะครับ ทั้งเซ็ตนะครับ ก็จะมี ชุด rack ท้ายนะครับ ตัวปี๊บถาดล็อก แล้วก็รวมไปถึงเบาะพิงนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ